โอ้ยมาสายอีกแล้วค่ะ มันเพิ่นออกสองดอกก็เลยย่างมาเลาะหาในป่ามึงเนาะจ้ะ อยู่พุ่นอีกสองดอกจ้ะ ในกระป่าเฮาก็ได้มาแน่เลยจ้ะ เห็ดละโงกนะคะ เก็บเห็ดละโงกน้ำกันพี่น้องโอ้ย เห็ดละโงกปลายฤดู ก็สิ ประมาณนี้นะคะ สีแดงงามคัก บ่ออกเหลืองคือออกตั้งวับที่เนาะ จะออกสีแดงแดง นี่จ้ะ เห็ดละโงกของเรา โอ้ยขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ได้สุขในมานมือนี้มาบ่พอดอกบานนั่งเถื่อ เพิ่นออกตัวกันเนาะจ้ะ แต่ก่อนนั่นพอแตะดอกมันบาน นี่ มาพอดอก สำนี้ก็พอกินนะคะ พอแกงเลยจ้ะ โอ้ย ไม่ได้เอามีดมีดอยู่ทั้งรุมพุ่นจ้ะ เพราะว่าเอาอิหยังกระทับปุ่น <laughs> หลวงเอามีดบ่ได้วาดนี่โอ้ยแต่เสียดาย มีดออก ไปหาต่อไปนะคะ เห็ดละโงกของเรา สกโลกเสกเล็กในกระตานี่เลยจ้ะ เห็ดมันปูพี่น้อง ออกบ่หลายเห็นออกหลายยุมอยู่แต่ว่าบ่ได้หยุดเก็บเนาะจ้ะ ขี่รถผ่านเนี่ย มันกำลังเป็นดอกหน่อยๆก็หลายอยู่จ้ะ หาเพิ่นใหญ่จังสิมาเก็บเอาเนาะ เห็นหลายหม่องอยู่จ้ะ แต่เราต้องใส่เวลาเลาะ เพิ่นออกกระจัดกระจายเพิ่นบ่ได้ออกเป็นหมู่ นี่จ้ะ เห็ดมันปูนะคะอยู่ทั้งพูนก็เห็นอีกหม่องหนึ่ง เพิ่นเกิดอยู่ป่ายางจ้ะ ป่ายาง เฮากะ ขี่รถมาพอก็เลย ถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะคะ เห็ดมันปู ดอกไม่ใหญ่ จ้ะ ดอกน้อยๆซ้ำนี่เลย สวยไหมคะ สีสันของหล่อน สวยสดงดงามเลยจ้ะพี่น้อง ชอบสีเพิ่นเนาะ สีอะไรที่สดสดก็จะสวยเสมอจ้ะ